เอาละครับได้เวลาพักรับประทานอาหารกันแล้ว นี่มาจอดเรียงกันอยู่ตรงนี้
เคยมาแถวนี้ไปเที่ยว
เยี่ยม
จ้า
ยังก็
บ่เคยมาแถวนี้บรรยากาศดีพุ่นนะเบิ่งแม่เลาปลูก
โอ้เป็นตาแซ่บแต่แม่อันนี้เขาเอิ้นตำยังแม่
มา ค่ะ ตำผสมค่ะ
ตำผสม
จ้ะ นี่คือตำผสมนะ
มีกุ้งมีหมึกด้วย
ค่ะ
นี่ครับเมนูอาหาร
ของหนูเอาผัดไทยกลับบ้านนะแม่
จ้าเขียนไว้เลยค่ะ
เดี๋ยวเขียนไว้นำหมู่นี่แหล้วเนาะแต่ว่ากลับบ้านเนาะ
กับ แมนเขียน
นี่บอกของทีมงานที่สั่งแม่
บ่เขียนคนละหม้องเพราะว่าบุญจ่ายเงินเอง เออเอาเจ้าของเอาหยัง
บ่นี่ของทีมงานที่สั่งติ
แม่นเจ้าของเอาหยัง
แมน
เอาก๋วยเตี๋ยวก็ได้
เตี๋ยวเรือหมูน้ำตกเนาะ
เนื้อมีบ่
บ่
แล้วหมูน้ำตกนี่นะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็นต้มยำเลยค่ะ
เป็นหยัง
เส้นมี
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
นี่ครับเมนูอาหารครับ ใกล้กับองค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟ นะซึ่งก็ เป็นหน้างานของพวกเราครับบ้านหัวฝายเนี่ยครับ มีทุกอย่างเลย
ตำปลาอีกใช่ไหม
แม่ ของหนูบ่ต้องคิดรวมนำเพิ่นเด้อให้หนูจ่ายเอง
จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะ
ให้หนูนั่งนี่เลยบ่
ฝั่งนู้นจะเป็นโซนอะไรแม่
ใส่ข้างนั้นบอกค่ะ
นู่น ครับ
เป็นดอกไม้แล้วก็บ้านข้างบนก็เป็นห้องน้ำ
อ๋อ
ห้องน้ำอยู่ทางเทิง
ดูครับจัดซุ้มไว้สวยเลยครับ
บ่ค่ะนี่ห้องน้ำอยู่ตรงไป
บ้านต้นไม้
เดินตามผสมไปแล้ว
วิวดีเหลือเกินบรรยากาศดีมาก
ผัดไทยสามจานใช่ไหม
นี่ครับทีมงานพร้อมหน้าพร้อมตา ขาดใครเอ่ยเสียอันอยู่ไหน
การที่เขาอยู่บ่
โอ้ยังไม่มา เอาไปได้มาติ
ที่เขาอยู่บ่ครับ
บรรยากาศดี เสียยูเขาบอกว่าเขาอายกล้องนะครับ
คนหล่อคนหล่อคนหล่อประจำทีมเนาะ
นี่อยู่ด้วยกันมา 2-3 เดือนแล้วนี่มันน่าจะชินแล้วนะผมอ่ะ สร้างไปแล้วติสร้างเบิร์ดทุกคนหรอวะ
สั่งแล้ว เหลือแต่เจ้าเลย
นี่ครับบรรยากาศ ข้างหลังนี่มันเป็น โคกหนองนาตะเกาเป็นบ่
บ่แล้วพุทธามาผมกินตลอด
เจ้าที่เป็นคนมาขุด
บ่แล้ว ต้มดิน
เตี๋ย มีมุมสูงด้วยนะครับนู่น สำหรับที่นั่ง เดี๋ยววันหลังให้ทีมงานพาขึ้นไปข้างบนหน่อย ช่วงนี้ก็จะรอหน่อยเพราะว่าเวลาเที่ยงนี่
ว่าจะไป
ลูกค้าเยอะมากนะครับ บ้านต้นไม้คูเมือง ก็มีอาหารตามสั่งมี
บรรยากาศ
เครื่องดื่มนะครับน้ำเย็นๆกาแฟ
เจ้าของเห็นห้องน้ำอะย่างทะลุเลยเขาไปนั่งปุ๊บเขาก็ปวดเยี่ยวเนาะ
เป็นหยัง
ล็อกประตู มันเป็นประตูโบราณเนาะพอเขางับเข้าไปมันสิมีไม้แป้นอันนึงยาวๆให้เขาสอดเขาเขาก็เพิ่งก็เพิ่ง
<laughs>
คิดจังไดวะเดี๋ยวเห็นไม้อันนี้ไม้อันนี้บ่วะ แล้วหยิบไปนี่เออแม่นอีหลีดังกรอก
อ๋อเป็นประตูปิดแบบโบราณ
แม่น
เฮ้ย
ที่แรกเขาก็ประตูบ่มีกลอนเฮ็ดจังไดวะ สิไปล้างถังขยะมันก็บ่ได้วะเดี๋ยวไปเห็นไม้เขา โบราณ
เดี๋ยวเราต้องไปดู เดี๋ยวเราต้องไปดู
แต่ว่ามีอันนึงเข้าห้องน้ำผิด
เป็นหยัง
อุ่นเข้าห้องน้ำผิด
ไปเข้าห้องน้ำผู้ชายเหรอ
เขาเอาชอล์กวาดเป็นรูปผู้หญิงกับผู้ชายมองไปมันก็เหมือนกันเนาะ มันก็อยู่ติดกันนั่นเองแล้วก็มีเปิดประทุนด้วย
ห้องน้ำนะ
ข้างหลัง
ใส่ตัวห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ข้างหลังเป็นหน้าต่าง
นี่นะหลังนี่นะ
มีหน้าต่างด้วยห้องน้ำเปิดประทุน ต้องไปเข้าต้องไปดู
ต้องไปดูเดี๋ยวกินเสร็จเข้าไปดู
พี่ยุ่งก็ไปถ่าย
นี่ครับมาแล้วครับ อันนี้เป็นกะเพราหมู โอ้ใส่ถาดมาเลยครับกะเพราหมูไข่ดาวกะเพราหมูสับ คนแรกครับเซียนหนุ่ม เสี่ยยุ่งจะสั่งหยัง เสี่ยยุ่ง
เดี๋ยวลงไปหน้า
เจ้าของสั่งหยัง เจ้าของสั่งอีหยัง
เอาผัดไทยใส่กล่องเขาบ้านหนึ่ง
อ๋อผัดไทยใส่กล่อง
ไปถามทำไมเลย สิตื่น
เนื่องจากว่าเสี่ยยุงเขา ตื่นกล้องนิดหน่อยก็เลย
กล้อง
ต้องเล่นกับกล้องเยอะๆนะครับ
ข้อเศร้าตีนเนี่ย
ถามไม่แน่ค่ะ อันนี้แม่สองหรือหนึ่ง
นะครับ
สองหรือหนึ่ง
ยังเดี๋ยวเขารวมหรือยังครับ
สองหรือหนึ่ง
เดี๋ยวเขารวมบ่ครับ
เขียนเลข
สองหรือหนึ่ง
อ่า
เออนั่นละนั่นละ
เขียนไม่ชัดเจนครับก็ต้องช้าหน่อยครับ
นี่ก็ต้มยำเลย อ้าวนี่ค่ะ
อะไรอันนี้มันยังนี่
กะเพรารวมค่ะ
กะเพรารวมโอ้กะเพรารวมสองครับ
เอาเป็นหยังเอาเป็นหยังมัน
ต้นกับแต้ม
เอาเป็นแบบนี้เอากะเพรารวมเนาะค่ะเนาะ
เสี่ยยุ่งสั่งอีหยังก่อนที่แรก สรุปได้กินกะเพรารวม นี่ครับมาเป็นถาดเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
แล้วได้เนาะค่ะ
มาแล้วครับ
เหลือใส่กล่องค่ะ
นี่ เส้นหมี่ต้มยำ มีไข่ด้วยนะครับ ถ้ามันไม่เปรี้ยว บักนาวเพิ่นก็จัดมาให้ครับนี่
นี่ค่ะ เครื่องปรุงค่ะ
โอ้โห เกลี้ยงเลยครับ หมดแล้วครับ เรียบร้อย ฝั่งนู้นก็อิ่มแล้วครับ
ตัวนั้น 50 บาทนั่นนะคะเนาะ เป็น 370 บาท ตัวนี้ประมาณ 30 บาท เป็น 370 บาท
นะ จ่ายตังค์แล้วก็ไปทำงานแล้วครับ โอ้ เกลี้ยงเลยครับ อร่อยครับ อาหารถูกปาก อาหารถูกปากทุกรายการเลย แซ่บครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ติดตามมากิน
นี่ชื่อร้านบ้านต้นไม้ ต่อไปก็จะได้เวลากลับไปลุยงานต่อแล้วครับ อยู่ตรงนี้สี่คัน ส่วนเสี่ยอันนั้นกินข้าวอยู่ที่บ่อดินนะครับ ไปแล้ว เขามายังก่อน มีปลาด้วยในน้ำ ในน้ำมีปลา เออ ไป บ้านต้นไม้นะครับ บ้านต้นไม้ กาแฟโบราณ อาหารตามสั่ง เนื้อย่างเกาหลีนะครับ เนี่ยถ้าเราไปตรงนี้ก็จะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟ ส่วนถ้าเรากลับไปฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านหัวฝาย ซึ่งก็เป็นหน้างานของพวกเราแล้วครับ ไป ได้เวลากลับไปลุยกันต่อครับ